สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายมาปลูกหญ้าเด้อจ้ะ มื้อนี้มาปลูกหญ้ากับพ่อใหญ่ เพิ่นกำลังปลูกหญ้า มื้อนี้ก็แดดแดดมื้อนี้เนาะจ้ะ ปลูกหญ้าไว้ให้ควายกิน ปลูกแล้วก็จั่งสิเอาน้ำใส่ เพราะว่าเอาออกจากคะนา มื้อนี้สวนหญ้าเพิ่นก็ได้ สวนหญ้าสวนกล้วย เพราะว่าอากาศก็มื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อน มันแดดแหละ มันใกล้สิเที่ยงแล้ว มาจะมาเบิ่งหญ้า อันนี้เป็นหญ้าเก่าเนาะจ้ะ หญ้าเก่า หญ้าที่แบบว่าเพิ่นแก่แล้วก็เป็นลำ เอาส่วนนี้ของเพิ่นละมาปลูก ขุดเอาเหง้าเพิ่นเลย เพิ่นก็เกี่ยวตัดไปหึงเติบแล้วก็ปงใหม่ก็มีนี่ พวกนี้พวกหญ้าปงใหม่จ้ะ แต่ว่าก็ยายก็บ่รู้เลยว่าเป็นหญ้าพันธุ์หยังเนาะ แต่ว่าเอามาจากเพื่อนบ้าน เพิ่นแบ่งให้มาปลูก วางเขาขึ้นเล้านี่ล่ะ ยายก็เลยมาปลูกไว้ให้ควาย เพราะช่วงนี้ควายยายก็บ่หลายโต มันน้อยๆ โตหนึ่งจ้ะ ทุ่งนาทุ่งอีสาน ทุ่งแห้งๆ เนาะ มื้อนี้ว่าสิเอาน้ำเข้าพร้อมอันเพิ่นงามๆ นี่ก็จ้ะ สำหรับนายายก็เป็นนาโคกเนาะจ้ะ นาดินทราย ได้ข้าวก็บ่หลายดอกจ้ะ เพราะอาศัยควายที่เลี้ยงขี้มันนี่ล่ะ ใส่ให้นาก็ได้ อันนี้ตะกร้าเพิ่น พ่อใหญ่เอาน้ำเข้า แล้วเพิ่นก็สิไถตะกร้ามื้อนี้ เพราะว่าฝนตกมานี่ก็สิได้ 20 กว่าๆ ก็สิได้ตกกล้า นี่พ่อใหญ่เพิ่นก็ปลูกแล้วเลยเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ